มาใหม่ครับพี่น้องมาใหม่ครับ เมื่อกี้นะครับ ก็ได้เปิดสาธารณะให้พี่น้องนะครับ เป็นยังไงเนาะครับพี่น้อง มีพี่น้องได้เข้ามาเมืองยังเนาะครับนี่ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับแสดงตัวตนนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ กับท่ามกลางพายุโนรูนะครับมื้อนี้ ยี่สิบเก้ากันยายน ยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ พา พายุโนรูครับ เห็นว่าเขา ทางอุบลตั้งแต่เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้นะครับ มาส่งงานเกษตรอำเภอครับพี่น้องนะครับ เพราะว่า พี่น้องในหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านของผมนะครับมีเกษตรกรนะครับที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร มีการแก้ไขนะครับตกหล่น หลายรายคือกันครับสองสามรายนะครับแก้ไขรอบสองรอบสามนะครับ ซึ่งแต่ละรายนะครับบางรายก็ ให้ตัดพิกัด สระปลาออกนะครับให้ตัดสระปลาออกให้เหลือให้ลดเหลือพื้นที่เฉพาะปลูกหน้าจริงนะครับ บางรายก็ให้แจ้งนะครับ จี พี เอส ใหม่นะครับถ่ายรูปใหม่นะครับ หลายปัญหาครับ สำหรับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับ ช่วงในปีนี้ ทางเกษตรนะครับเพิ่นเน้นนะครับ เน้น การขึ้นทะเบียนบ่ให้ซ้ำซ้อนนะครับเพื่อที่จะบ่ได้พลาดนะครับการรับเงินจากทางรัฐบาล เป็นยังไงเนาะครับพี่น้องทางบ้านนะครับอีสานบ้านเฮาภาคเหนือภาคกลางนะครับ ฝนตกบ่นะครับ พายุโนรู รุนแรงบ่นะครับ พี่น้องครับผมบ่เห็นคอมเมนต์พี่น้องนะครับผมบ่เห็นคอมเมนต์พี่น้อง โอ้น้ำแม่หลายคักพี่น้องสวดสิท่วมทางทางดำไปอำเภอแล้ว ปีกะปีที่แล้วนะครับบางนี้ทางหน้าผมนี่ซ้ายมือนี่อ่า น้ำท่วมเลยนะครับน้ำท่วมต้นเขาเลยนะครับ อ่าน้ำท่วมต้นเขาเลยแต่ปีนี้สิมาขากลับจะมาถ่ายรูปให้พี่น้องเมืองลงคลิปนะครับท่วมยอดเขาเลยบางนี้ ข้างหน้าครับพี่น้องเห็นไหมครับเขาใส่ตรง อู้ทางหน้าเห็นแต่เต็นท์ เขาใส่ตรงข้างทางขายขายดีครับพี่น้อง เห็นไหมครับใส่ตรงกัน แม่หลังคาเต็นท์ก็ ถูกพายุโนรูพัดไป ฝนดีตั้งแต่ เดือนสี่เดือนห้ามาแล้วครับปีนี้พี่น้องครับ บ่บ่บ่สามารถที่จะได้ตอบคำถามพี่น้องได้นะครับบ่เห็นคอมเมนต์นะครับเพราะว่าน่าจะเป็นสัญญาณเน็ตบ่ดีนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้บ่เห็นคอมเมนต์นะครับต้องขออภัยพี่น้องแหน่จักหน่อยนะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องท่านใดนะครับ อ่ามีการประชาคมทะเบียนเกษตรกรแล้วนะครับเซ็นชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมตรวจสอบนะครับว่าเข้าผ่านหรือบ่ผ่านนะครับ วิธีการตรวจสอบก็คือนะครับไปเกษตรอำเภอนะครับนำสมุดเขียวไปอัพนะครับเป็นปีปัจจุบันนะครับ หากผ่านนะครับทางเกษตรนะครับก็จะบอกว่าผ่านนะครับ อีกช่องทางหนึ่งก็คือนะครับ ตรวจสอบข้อมูลได้ทาง แอปพลิเคชันนะครับฟาร์มบุ๊กนะครับกลับไปฟาร์มบุ๊กกดไปตรงที่คำว่าติดตามผลนะครับ ติดตามผล ถ้าเฮาผ่านก็จะระบุผ่านนะครับถ้าเฮาบ่ผ่าน ทางระบบก็จะชี้ก็จะบอกนะครับว่า เฮาบ่ผ่านเพราะสาเหตุใดนะครับก็ให้เฮามาติดต่อเกษตรอำเภอ สำหรับเงินรายละ หนึ่งพัน บาทนะครับที่ทางนบขหรือว่ารองนายกจุรินทร์ เพิ่นได้ไฟเขียวไปตั้งแต่วันที่แปดนะครับที่ผ่านมานะครับ อ่า ซึ่งตอนนี้รอเพียงแค่ทางคณะรัฐมนตรีนะครับหรือว่าครม.อ่า เข้าเสนอที่ประชุมครม.นะครับให้ครม.อนุมัติงบประมาณนะครับ จากนั้น จึงจะทำการนะครับ โอนจ่ายให้กับเกษตรกรนะครับหากทางครม.อนุมัติ ซึ่ง สัปดาห์นี้นะครับกับผมก็คาดว่านะครับ โครงการประกันรายได้ข่าวรวมถึงรายละ หนึ่งพัน บาทนะครับอาจจะเข้าครม.สัปดาห์นี้ผมก็ลงคลิปไปนะครับสุดท้ายแล้วก็ยังบ่เข้าครม.นะครับ จนถึงใกล้ที่ กำหนดที่ทางนบคกำหนดว่าจะจ่ายงวดแรกสิบสี่ สิบห้าตุลาคมนะครับใกล้จะถึงแล้วแต่ยังมานำเรื่องนี้เข้าครม.นะครับตอนนี้ก็ให้พี่น้องนะครับรอ รอลุ้นนะครับว่าจะเข้าครม.นะครับ สัปดาห์ใดนะครับ เพราะว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.นะครับจะมีการประชุมในวันอังคารนะครับ ที่บ่ตรงกับวันหยุดนะครับตะเลิกนะครับวันอังคารทุกสัปดาห์นะครับ พี่น้องสามารถรายงานได้นะครับสำหรับพายุโนรูในคลิปนี้นะครับคลิปนี้มื้อนี้ผมบ่ได้ไปไสนะครับสิไปเกษตรอำเภอนะครับไปเกษตรอำเภอกลับมานะครับอ่าก็ จะได้อยู่บ้านเบิดมื้อแล้วครับมื้อนี้บ่สามารถที่จะไปตรงไร่ตรงนาหรือว่าไปทำงานทำการหม่องใดได้นะครับ ไปส่งงานให้หัวหน้าเกษตรอำเภอ แก้ไขข้อมูลให้พี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับ เห็นแล้วครับ เอ่อเริ่มเห็นคอมเมนต์พี่น้องแล้วครับมาในเขตอำเภอนะครับ สวัสดีทิดเกียรตินะครับขับรถดีๆเด้อนะครับเพิ่นว่าขอบคุณครับนะครับขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ของอ่า เอฟ ซี ของเฮานะครับ พี่น้อง รายงานสภาพอากาศมาได้นะครับ ให้พี่น้องท่านอื่นนะครับได้รับทราบว่าอำเภอท่านนะครับจังหวัดของท่าน ได้รับผลกระทบ หลายน้อยขนาดใดนะครับสำหรับพายุโนรู จะได้ก็ฝากไว้น้ำพี่น้องนะครับฝากไว้น้ำนะครับตรวจสอบ การขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับว่าผ่านหรือบ่ผ่านนะครับ หากทางรัฐบาลมีการจ่ายเงินให้ นะครับพี่พี่น้องในชุมชน ตัวท่านเองบ่ได้รับเงินก็จะว่าโอ้คือบ่ได้รับเงินน้ำเพิ่นน้อนะครับทางไหนแล้วนะครับสิทธิของเขานะครับก็จะเริ่มตรวจสอบที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ ตรวจสอบกันได้หรือว่าจะสามารถตรวจสอบได้ทางโทรศัพท์นะครับแอปพลิเคชันฟาร์มบุ๊กนะครับ สำหรับคลิปนี้กับผมก็เดินทางไกลจะเข้าถึงอำเภอแล้วนะครับ ก็ อยากมาเว้ามาพูดคุยกับพี่น้องนะครับเรื่องสภาพอากาศพายุโนรูนะครับ รายงานสภาพอากาศให้พี่น้องได้รับทราบนะครับว่าตอนนี้ทางอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ตกมาตั้งแต่ เมื่อวานนี้แล้วนะครับ สบายดีครับขอบคุณหลายๆนะครับผมก็เริ่มเห็นคอมเมนต์พี่น้องแล้วนะครับเริ่มสัญญาณเน็ตเริ่มดีนะครับ โอ้ขอบคุณพี่น้องทางหนองบัวลำพูนะครับ หนองบัวลำพูเป็นไดโน่เมื่อคืนนี้นะครับได้ยินข่าวว่า วงหมอลำเพลินนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นนะครับบ่รู้ว่าเล่นได้บ่นะครับเพราะมีพายุเข้านะครับ ครับพี่น้องครับจะเข้าอำเภอแล้วรถจะเริ่มจะหลายแล้วนะครับ สำหรับไล่นี่นะครับผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาเมืองในไลฟ์สดนี่นะครับหรือว่าพี่น้องเข้ามาเมืองย้อนหลังทุกท่านนะครับปีนี้ เฮ็ดนานะครับก็ขอให้ได้เข้าเต็มเล่านะครับ หากมีการเยียวยาทางรัฐบาลนะครับ ก็ให้ได้รับเงินกันทุกคนนะครับอย่าให้พลาดการรับเงินเยียวยาจากทางรัฐบาล เดี๋ยวพ้อกับทิดเกียรติใหม่ในคลิปหน้าหรือว่าไล่หน้าครับสำหรับ ไล่นี่นะครับคลิปนี้กับผมทิดเกียรติ พาม่วน ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆเด้อเขา จะเข้าอำเภอแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ